งานแต่งนะคะ งานแต่งเผ่า เผ่าอาคาบ่ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มางานแต่งนะคะ นี่เขาทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูกันได้นะคะ โอ้ง่ายเรียบง่ายนะคะ นี่ข้าวเหนียวนะคะ จะเป็นถุงๆนี่ข้าวเหนียวด้วยนี่ มีผักพร้อมนะคะ มีผักพร้อมด้วยเนี่ย อืม แล้วก็ถ้วยมาวางนะคะ ตรงนี้จัดตรงนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวตรงพูนค่อยจัด อ่า เตรียมแล้วเตรียมอาหารลงแล้ว นั่น โหหนักกันหนักนะน่ะ ธรรมดานะนั่น อืม ธรรมดาเด้อหนักอยู่เด้อ ไม่ได้เอาไม้มาจับ <laughs> โอ้แบก นวลมีอาหารนะเด้อมีอาหารนะเด้อ คนนี้งามนะหน้าตาดีนะไอ้ที่เนี่ย เนี่ยเนี่ยที่มันเอาเสื้อมัดเอวหน้าตาดีนะเนี่ย หน้าตาใช้ได้อยู่ เนี่ยผมยาวๆหน้าตาใช้ได้
โอ้ยยืนอยู่บนดาดอันนู้นเลยเหรอ
เดี๋ยวกันเด้อขอโทษเด้อ นี่ มีข้าวเหนียวมีอย่างไรเนี่ย ยังเนี่ย หมกอะไรก็ไม่รู้เขาฮ้อนๆอันนี้น้ำแจ่วน้ำแจ่วนะคะน้ำแจ่ว มันก็เรียกยัง คนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นี่มาแล้วมาแล้วอาหาร อาหารมาแล้วค่ะอาหารมาแล้ว อืม ว่ามีอย่างมั่งก็ไม่รู้ว่าถ้วยเถยมาวางอ่ะ ว่าไงช่วยใช่ ช่วยใช่ ช่วยใจ
แล้วจีถามยาหรอ
เตรียมกินข้าวกัน เตรียมกินข้าวเตรียมกินข้าวกันนะคะ เขานั่งหรือเขายืนกันเนี่ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวผู้คนก็เต็ม
โอ้โหมาตัวมาเลย
<laughs> ข้อต่อ มีน้ำมีน้ำเออ ก็จะน้ำได้ก็น้ำขวดละมั้ง คนอยู่ทั้งคุณก็มี ห้องเพลงอีกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ จิ้มอย่างพวกนี้มีจิ้มพร้อมเนี่ย ว่าจิ้มอย่าง รู้จิ้มอะไรบ้างนะคะเนี่ยเออเอาจิ้มจิ้ม
เอออันนี้ถ้วยใหญ่ไม่มีอ่ะ ถ้าโหมาลูกที่บ้านไม่ใช่
เดี๋ยวเขาเอาอย่างมาตักใส่แน่ๆเลยเนี่ย คนเยอะคนเยอะมากๆอันนี้อันนี้ อันนั้นไอ้ตรงพูนอีก เดี๋ยวไปจัดตรงพูนอีก นี่มันแค่นี้นะคะเพื่อนๆอู้นี่เด้อเขาก็ตั้งโต๊ะยาวเลย เพราะคนเยอะมาก เป็นร้อย ร้อยไปอยู่ดอก สองร้อยกว่าสามร้อยนะเกือบสามร้อยคนเนี่ย แต่ก็โต๊ะนี้อันนี้สำหรับ อะไรถ่ายวิดีโอ ทำไมถ่ายรูปเฉยๆอ่ะถ่ายอย่างอื่นไม่ได้เหรอ กาแฟก็มีกินเออ กาแฟก็มี อ่ะกินคักๆนั่นกาแฟกินจนตาแข็งกันหมดแล้วล่ะ อืม มีชามีกาแฟกาแฟเว้ย กินกันจนตาเลือกตาปิ้น
ถ่ายรูปภาพอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเอาไปเอาถ้วยก่อนเดี๋ยวมาถ่ายเวลาแจก
เอ๊ะถ่ายก่อนจะรีบไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยก่อนนะ
เอาก้อยอาจจะเข้าร่มก่อนอย่างนั้นร้อนนะ
มาทางไหน
กล้องกล้องเอามา
ฮะ
กล้องเอามา
เอา
กล้องอันนี้เราถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อเหรอ
จ้า เอ๊ะทันสมัย
หลายๆภาพหลายๆหลายๆนะ
ถ่ายแบนถ่ายแบน
ถ่ายถ่ายตั้งก็ได้ตั้งบ้าง
ตั้งมันนี่ ตั้งมันเห็นน้อย
แบนบ้างตั้งบ้าง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หลายๆภาพ เอาเวลาเยอะ เห็นไหม
กล้องคุณนี่รู้สึกว่าจะยืดแล้วนะ
อ๋อยืดยืดยืดใช่ใช่
แบตเตอรี่ยืดแล้วยืดแล้วไอ้นั่นน่ะวิดีโออ่ะ ยืดแล้วยืด ยืด <laughs> ยืดอ่ะ จะรอจะรอคนมานั่งเพียบ นี่มีน้ำจิ้มนะคะจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม แล้วข้าวเหนียวนะคะผักนะคะ นี่มีผักด้วยทางเหนือนะคะแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาหมกอะไรไม่รู้ข้าวเหนียว แต่เขาจะมีใส่ถ้วยอีกสามถ้วยไม่รู้อะไร บ้านนะบางทีก็แบกน้ำบางทีน่ะ ธรรมดานั่นน่ะ คนเขาคนดอยเขาจะเป็นแบบเนี้ยอืม คนเขาคนดอยเขาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ย โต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  หยังเนี่ยไม่หยังเนี่ย ไม่หยังเนี่ยโอ้ข้างในโอ้ หมูหมูข้างในหมู โอ้ ไม่ใช่ก็เปิดแล้วล่วงเลยนะ <laughs> เปิดแล้วล่วงตุบเลยนะ มาแล้วมาแล้วอย่างนี้แล้วนะ
สีตาคุณจะตะเกียบกับจ้า เนี่ยตะเกียบพ่อช้อนดูมาแล้ว อาจีเนี่ยแต่ค่ะ
เขาครอบไว้แล้วนะเขาครอบไว้แล้วนะ เขาครอบไว้เลยเนี่ยเขาครอบไว้แล้วนี่ นี่นะเนี่ยเขาครอบแล้ว
อ๋อนี่ก็มีแล้วเนี่ย
เออไปมาแถวนี้มาแถวนี้มาแถวนี้ เขาเขาครอบแล้ว อืม คนนั้นเขาครอบไว้นั่นน่ะ มาแถวนี้เลย เออวางเต็มโต๊ะแล้วทีนี้เอากินกันเข้าไป <laughs> กินเข้าไปนะเอาเอาเอามา ทยอยกันมาแล้ว แม่โทษ เอากินกันเข้าไปสักๆอืมส้มก็มีเอา เอา แกะกินเข้าไป
人家车了，这个啊，你不知道吗？嘛你不干嘛呢？
เออ เออ
那说完了。
ตัวเสริมตัวเสริม จะจะจะยืนหรือจะนั่งกันยังบ่หูเลยเนี่ย <laughs> เอาขอกับข้าววางก่อน เดี๋ยวโต๊ะมาอ่า แต่โอ้โหนี่เบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ยแบกน้ำเนี่ย ปะโถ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  ปะโถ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  นี่นี่ซื้อซื้อแพ็คหนึ่งนี่นี่ก็อ๋ออ๋อแล้วเนี่ย อ้าโถแน่นอนเลยว่ะ ช่วยกันช่วยกัน ชมชมชม เขาบ่อึดชมอยู่แล้ว โอ้เขาจะจ่ายเยอะนะเนี่ย ธรรมดานะคะเนี่ย งานใหญ่มากค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่พอคนนะต้องเขาทำโต๊ะดูนข้างในพวกนี้เดี๋ยวเขาต้องไปจัดตรงข้างนอกก่อน เปิดหน้าเปิดหน้าบริการนาน บริการบริการยังดี อืมบริการยังดีนาน คุณไม่ต้องเปิดเองนะคะเออเดี๋ยวเปิดให้ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นี่ แง่ง่าย โอ้เสริมอีกเสริมอีกเสริมอีกหน่อยนึง เสริมอีกหน่อยเสริมอีกหน่อย โทษแม่ แค่นั่งเจอแดดก็เจอแดดแล้วทีเนี่ย ครบเสร็จยังครบเสร็จยัง นั่นปิดนานเห็นบ่ เออก็ปิดฝาพร้อม
ไม่ปากแดงจัง
อืมจ่าจำน้อยภาษาจำน้อยอืมภาษาจำน้อยครับผู้บ่าวจำน้อยอืม แซ่บๆสวัสดีครับ ดีดีก็วัดดีกันเอาว่ากันไป สวัสดีครับเป็นวะ อืม อืมแข็งแรงคนพวกเนี่ย อยู่ของโหแน่นอนเลย เสร็จละมั้งมันมีอย่างละมั้งแต่แต่ในที่ถ้วยจะใส่ถ้วยอย่างก็ไม่รู้เนี่ย ก็มีถ้วยพร้อมเนี่ย แต่ไม่รู้คืออะไรในถ้วยเดี๋ยวจะดูก่อน เด็กน้อยมันกินไอติมตุ้ยๆแล้วเขากินบ่ได้แล้วเนี่ยเสียวควัน เดี๋ยวเรามานั่งกันตรงนี้เนาะ ง่ายๆดี นะ นะ เนี่ยเดี๋ยวเรานั่งตรงหัวมุมนี่กว่า จะเอาน้ำส้มบ่เอาน้ำส้มบ่เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำส้มให้เด้อ เออ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำส้มมาไว้นี่ นั่งตรงนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำส้มก่อน จะเปลี่ยนน้ำส้มก็จะเปลี่ยนน้ำส้ม นี่ <laughs> แซ่บ เอาน้ำส้มไม่ละ นี่ของชาอุ้ยแม่ล้นนี่ของชอบ ของแซ่บของแซ่บอืม อืม นั่งก่อนนั่งจ้องโต๊ะก่อนนะคะหันมาทางนี้ นี่มาแล้วมาแล้ว อืม เดี๋ยวเขาจะมีอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเขาที่เขาจะใส่อย่างอีก หาไปหาเก้าอี้นั่งก่อน เก้าอี้มานั่งก่อน หาเก้าอี้มานั่งก่อนเด้อ ขอโทษด้วย
พอบังง่ายนั่นเจ๋ กาแฟ
ก็เอ็นนั่งแล้วฮะ
เสริมเสริม
เชิมเชิมเชิมเห็นไหม นั่งพักยกก่อนเมื่อย นั่งพักยกก่อนเมื่อยเว้ย เอ้ย เดินเดินจนเมื่อย
น้องต้อยเขากลับแล้วเหรอ ฮะ ข้างนอกอ่ะ
เบื้องที่เขาจะใส่ยังเลยดู
ถ้าพี่ไปส่งนี่จะเลี้ยงไหม
ก็มีอาหารเสริมอีกด้วยเนี่ย ยิ้มเป็นนะถ่ายหน่อยลูกยิ้มเอ้ยยิ้มเป็นยิ้มเป็น ไอ้จ๊ะเอียจ๊ะเอีย จ้า จ้า น่ารักจังเลยลูก
เลือดอ่ะ
สอนง่ายด้วยเนาะ
ไปด้วยอ่ะ
พร้อม
แกมาส่งหน้าบัตร
น้องอ้อยไปเห็นไหมน้องอ้อยมานั่งที่
พอดีโบกรถให้ได้รถเนี่ย แจ้งกับมีแก
เอ๊ะเอ๊ะ โบกเป็นแล้วได้แล้วกับมือนี่ค่ะได้ใช้วุฒิเตือแล้ว
ไปนะ รอพบเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะเนี่ย
ฮะ
รอพบเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะ ไม่ได้ไปสักเดือนเนี่ย จะปิดก่อนก็ไม่ได้
ง่ายๆง่ายตอนประมาณตอนเดือนแล้วแล้วเนาะช่วงที่มันหนาวๆอยู่อ่ะ
แจ้งมาส่งแต่แล้วแล้วก็เที่ยงไปแล้วเนี่ย จริงเที่ยงพอแล้ว มางานแต่งแต่ไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่า กินรอกินรอก่อนแล้ว รอก่อน ถ้าถ้าหัวแล้วบ่ายโมงแต่กี้ไปแล้วสี่โมงอ่ะ
พอเสร็จตรงนู้นแล้วเขาก็เอาโต๊ะมาตุ๊บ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 
น้ำลาย น้ำลาย
โอเคนะคะเพื่อนๆเอาซ้ำนี้ก่อน